ก่อนที่ไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย ไปผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับ คลิปตลกกันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะ ก็แบบว่าไม่รู้ ห้ามขำกันอีกแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับผม เหมือนเดิม3ชีวิตนะครับผมเหมือนเดิมนะ กดไปเลย แป๊บนึงขอเพิ่มเสียงก่อนนะครับผม
Look, you want it? You want it? Look, look, look. I shouldn't even doing this.
A 9, a 9, a 9, 9, 9.
Holiday in his second year, why not drafted? Actually played 7 games for the Jazz in 2000.
ก็จบสำหรับคลิปตลกกันอีกแล้วนะครับผม ก็ถ้าใครอยากส่งมาก็สามารถส่งมาได้นะครับ แต่ถ้าผมแบบว่าไง ถ้าผมทำคลิปเยอะๆ แล้วผมไม่ได้ไปดูขออภัยกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again.